เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทำประกันภัย 10 บาทได้วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับโดยทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับก็ได้ร่วมกับทางประกันภัยภาคเอกชนนะครับให้บริการกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่เที่ยวได้อุ่นใจนะครับ Micro Insurance นะครับให้พี่น้องประชาชนซื้อประกันจ่ายเพียง10 บาทได้วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับโดยคุณสมบัติก็คือเป็นประชาชนที่อายุ 15 ถึง 70 ปีบริบูรณ์ณวันที่ทำประกันภัยนะครับโดยท่านจ่ายเพียง10 บาทจะได้รับความคุ้มครองหลักๆนะครับก็ได้แก่ 1. กรณีเสียชีวิตการสูญเสียมือเท้าสูญเสียสายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนื่องจากอุบัติเหตุไม่รวมการถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกายและหรืออุบัติเหตุขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์จำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท กรณีเสียชีวิตการสูญเสียมือเท้าการสูญเสียสายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากการถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกายและหรืออุบัติเหตุขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์จำนวนเงินเอาประกันภัย 50,000 บาท กรณีเสียชีวิตสูญเสียมือเท้าสูญเสียสายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนื่องจากอุบัติเหตุสาธารณะจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท และผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุตามจำนวนที่จ่ายจริงไม่รวมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการจ้างพยาบาลพิเศษอุปกรณ์ค้ำยันต่างๆยกเว้นไม้ค้ำยันรถเข็นผู้ป่วยอวัยวะเทียมภายนอกร่างกายค่ารักษาพยาบาลโดยแพทย์ทางเลือกการฝังเข็มจำนวนเงินเอาประกันภัย 5,000 บาทนะครับก็เป็นบริการที่ภาครัฐร่วมกับภาคเอกชนให้บริการประกันภัยราคาถูกสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับก็คือจ่าย10 บาทได้วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับซึ่งท่านสามารถไปสมัครไปซื้อเบี้ยประกันภัย10 บาทนี้ได้แล้วตั้งแต่15 ธันวาคมนี้ถึง15 กุมภาพันธ์ปี 67 นะครับก็คือช่วง2 เดือนนี้นะครับท่านซื้อประกันภัย10 บาทได้วงเงินคุ้มครองถึง 100,000 บาทนะครับและมีเวลาคุ้มครอง30 วันนับจากวันที่ท่านไปซื้อประกันนะครับซื้อได้ในช่วง15 ธันวาคม 66 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 67 นะครับก็ถือว่าเป็นการให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงปีใหม่นี้ซึ่งอาจจะมีการเดินทางมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งบริษัทประกันภัยที่ร่วมโครงการนี้ท่านไปซื้อได้นะครับก็มีกรุงเทพประกันภัยเจมาร์ทประกันภัยทิพยประกันภัยธนชาติประกันภัยนวกิจประกันภัยวิริยะประกันภัยนะครับกรุงเทพประกันชีวิตไทยสมุทรประกันชีวิตเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ FWD ประกันชีวิตนะครับก็คือบริษัทเหล่านี้เนี่ยท่านไปซื้อได้นะครับจ่ายเบี้ยเพียง10 บาทคุ้มครองสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับก็คือรับคนที่อายุ 15-70 ปีนะครับและสถานที่ที่ไปซื้อประกันนี้ได้นะครับก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับบริษัทเงินติดล้อนะครับบริษัท J Elite บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติบริษัทที่ปรึกษาประกันภัยชัตเตอร์นะครับ TT Insurance Broker Thailand นะครับ PTG Energy จำกัดนะครับ Lotus General Insurance Broker นะครับบริษัทสยามพิวันนะครับบริษัท ANC Brokerage บริษัท Advanced Wireless Network ธนาคารออมสินนะครับไทยพาณิชย์โปรเทคบริษัท 724 Market บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นนะครับ Black Canyon Cafe Amazon Shopee นะครับทิปโซนบายทิพยประกันภัยนะครับแล้วก็ TQM Insurance Broker นะครับนี่คือผู้ประกอบการที่ร่วมโครงการต่างๆนะครับสะดวกที่ไหนก็ไปสอบถามแล้วก็ไปซื้อประกันภัย10 บาทนี้ที่นั่นนะครับเปิดจำหน่าย 15 ธันวาคม 66 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 67 นะครับระยะเวลาคุ้มครอง 30 วันนับจากวันที่ท่านไปทำประกันภัยนะครับก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับโดยทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะครับร่วมกับผู้ประกอบการประกันภัยภาคเอกชนให้บริการพี่น้องประชาชนครับ